เนี่ยท่านี้ก็เปลี่ยนนะนี่เราต่อจากนี้ไปนะ ก็จะเปลี่ยนวิธีการนะ ไม่เหมือนเก่านะ ไม่ใช้ไม่ไม่ใช้สูตรเดิมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง รับสายแป๊บนึงจะได้อ่ะจองฟังฝั่งนี้ก็ได้
ใครโทรมา
ครับ ฮัลโหล
เออพอดีมันมีรหัสไปอ่ะก็ส่งลิงก์เข้าไปให้แล้วก็ให้เองเข้าไปกดรหัสลิงก์ยืนยันตรงนั้นด้วยแหละ เดี๋ยวของไอ้เอกไอ้เอกมันยังไม่ยืนยันนี่หว่า
ตัดผมอยู่เด้
เอามาคำทอง เดี๋ยวจะจะกดลิงก์แบบเหมือนขอยก๊อปอ่ะแล้วให้เข้าไปได้ เองจำรหัสเองได้ป่ะที่เคยส่งให้เองตอนนั้น แป๊บนึงนะ
ยังไม่ว่างแล้วนะ
นั่นนะเดี๋ยวจะส่งไว้ให้เดี๋ยวจะส่งไว้ให้ จะส่งตัวเองบ้างก็กดเข้าไปใส่รหัสยืนยันแล้วจะเป็นรูปตัวอย่างอ่ะเดี๋ยวจะเอาจากของไอ้ก๊อปแชร์ไปอีก ใส่วะ อ่ะมันจะเป็นตัวอย่างที่ส่งไปแล้วเองสมัครเองใส่รหัสยืนยันแล้วเอง นั่นแหละกดเข้าไปลิงก์ตรงนั้นมันจะเป็นตัวนั้นแหละ จะให้ใส่รหัส ล็อกอินไว้ อย่างวะ พูดถึงตัดเอาแล้ว โอ้บ่ายสองกว่าแล้วเองจะว่างบ่วันนี้ ที่เขาถามอยู่ว่าจะให้เปิดห้องหรือเปล่าว่าเองเขารอคำตอบจากเองว่าเองไม่ว่างถ้าเองไม่ว่างก็ไม่เป็นไร
ตัดผมอยู่
แล้ว อืม ว่าง อืม ที่เขาถามว่าเองว่างเปล่าถ้าไม่ว่างก็ไม่เป็นไร
นี่แหละ มัน ค้าคือก็มา เอา
นั่นแหละ แกก็บอกบอกแกอยู่เมื่อกี้นี่ว่าเออถ้าเองไม่ว่างก็ไม่เป็นไร
รับปากแล้วมันไม่รู้ห้างเดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวก็จะว่าอีกนะ แจ้ง
ไม่เห็นใครเลย วันนี้ทำไมไม่เห็นใครเลย
ผมมีคนอยู่แล้วพี่หรอก ก็เลยเปิดกล่องนะ
อ่ะคุยได้
เปิดกล้องเถอะ
เดี๋ยวนะเปิดกล้องพอดีแม่เข้าสายมา อ่าครับ เปิดยังไงวะเอ้ามันไม่ได้เปิด
ไอ้มิว เนี่ย
อ๋อ
เฮ้ยหน้าหน้าคุ้นๆเหมือนพี่พงษ์เลยพี่พงษ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดี
เออสบายดีนะพี่พงษ์
ฮะ
สบายดีครับ
สบายดีครับ
ไม่ได้ไปเยี่ยมไปเยียนถิ่นเก่านานเลย
อยู่ที่ไหนมาแวะมาเยี่ยมเยียนบ้างดิ
ผมตอนนี้ผมไม่ค่อยกล้าออกนอกพื้นที่เท่าไหร่ อยากโควิด
อยู่ที่ไหนไม่กล้าน้องที่น้องทิพย์หรือเปล่า
แกอยู่เอ้ยอยู่แถวมีนบุรีอะ
เออไม่ไม่ เออนักนักจอกเขาขายลอตเตอรี่นะ แล้วเขามาหาแม่เขาบอกว่า เอ่อที่หมูแขนพิการน่ะมีใครเอา เอาในนามแขนพิการหมูไปขายลอตเตอรี่หรือยัง
บ่เป็นตะกอนบ่ ก็ลองเอา ว่าถ้าเขาเอาไปแล้วครับเดี๋ยวฉันจะได้อะไรเอา
เขาเขาเขาบอกน้าจอกบอกว่าคนบ้านดอลลี่ที่ว่าเด็กพิการคนพิการบ้านเด็กหน่อยพิการบ้านดอลลี่ที่ว่าเออเออน่ะนะแล้วคนตลาดบัวใหญ่เขาขายลอตเตอรี่อยู่แล้วที่นี่ก็
โอ้ย ทำไมต้อง ลามไปตรงนั้นตรงนี้เราคือถามมาจากเขาถาเอาเอาไปแล้วเขาจะได้อะไร
ที่นี่นาจอกกับนาจอกเราให้ฟังว่าคนคนเอาในนามของคนเด็กพิการไปขายนั่นเขาให้เขาให้เออเขาเอาเงินมาให้คนเด็กพิการวันที่สิบหกหนึ่งหมื่นวันที่หนึ่งอีกหนึ่งหมื่นถ้าทำไมไอ้หมูไอ้ไอ้หมูมันเอาไปให้ใครไหมถ้าไม่เอาไปให้ใครฉันจะขอเอาในนามมันไปขาย
ถ้าเอาไปใช้แล้วจะได้อะไร
ฟังให้ชัด
ต้องการต้องการรู้ตรงนี้ต้องการรู้ตรงนี้ว่าจะได้อะไร
จะได้จะได้เงินค่ะจะได้เงินค่ะตอบแทนในนามของคนพิการ เออฉันนี่คนขายลอตเตอรี่ที่เพื่อนแม่มันมาขายอยู่นี่บ้านโนนประดูนี่มันก็มาขายมันก็เล่าให้ฟังคือกัน นะจอกไปรู้ก็เขามาอยู่ตลาดบัวใหญ่นั่นเขาบอกว่าเขาเอาในนามของเด็กน้อยบ้านดอลลี่ ทีนี้ก็พอขายเสร็จวันที่หนึ่งวันที่สิบหกเนี่ยจะเอาเงินค่าตอบแทนมาให้เด็กน้อยคนนี้ถ้าขายได้หลายก็จะมาให้หลายขายได้น้อยก็ให้น้อยงวดหนึ่งงวดหนึ่งเนี่ยสิบห้าวันที่สิบหกกับวันที่หนึ่งเนี่ย ถ้าขายได้หลายก็ให้ประมาณห้าพันหกพันหรือหมื่นหนึ่งหรือว่า ถ้าถ้าขายได้น้อยก็ประมาณห้าพันหกพัน ไม่ถึงหมื่นอะไรอย่างงี้นะ แต่จริงๆก็สงสารในหมูก็เลยเล่าให้ฟังว่าเออหลานมีหลานอยู่บ้านแขนขาฉันจะลองไปถามแม่เขากูดูก่อนหน้าว่า ลูกเขามีใครเอาในนามของแขนขาดเขาไปขายหรือยังนะก็เลยนายจอกก็เลยมาหาแม่ตอนนี้ถูกตอนนี้นายจอกขายลอตเตอรี่แล้ว
ก็ ถามว่า แต่ที่ให้ได้แต่ว่า มันต้องเอาไปเช็คดูก่อนว่าตอนเนี้ย ใครเป็นคนเอาชื่อเธอไปใช้
แม่แม่ยังจำแม่ก็จำไปว่าที่เป็นไอ้กอบหรอก
แต่กำลังสงสัยว่าจะเป็นตะกอบนี่แหละ
แต่ว่าทำไมมันไม่ให้ทำไมมันไม่ให้ค่าตอบแทนเลยอย่างนี้นะ
นี่แหละก็เลยว่ากลายเป็นแบบภาพเป็นอย่างนี้ แบบที่เอาไปฟ้องอยู่
ไปดึงคืนเขาบอกว่าคนขายลอตเตอรี่เขาเราเขาแนะนำว่าน้องให้น้องเขาไปดึงคืนกลับมาก็ได้ถ้าน้องไม่มีใครเอาเดี๋ยว ให้ให้ให้จอกกับมันติดต่อกับกับแม่แล้วเดี๋ยวมันจะไปติดต่อกับหมูอีกทีนึง เดี๋ยวมันจะให้ค่าตอบแทนเองมันวางอะเขาวางงั้น เขาขายอยู่ตลาดบัวใหญ่นะ
ถ้าเขาให้ก็ดีแต่ผัวจีเรื่องไม่ใช่เอาไปแล้ว พอขายได้แล้วก็จะมาอ้างว่าโอ้ขายไม่ไปได้เอาไปสักสี่ห้าร้อยก็ที่ว่าเป็นอย่างนี้เนี่ย
เอาแม่แม่เขาแม่เขาก็เล่าให้แม่ฟังคือกันว่าแม่กับเด็กน้อยคนพิการนั่น
อะไรเงี้ย
บอกไปจังหันไปวัดไปจังหันนั่นน่ะไปปะกันแม่ก็เลยไปถามเขา ว่าได้จริงไหมได้อยู่แล้ว
แกมีเขาใจความหมายที่แกพูดนี่
เข้าใจเข้าใจเข้าใจอยู่
เข้าใจแล้วทำไมต้องซื้อไปพูดอย่างนั้นฉันพูดถึงว่านั่น
เอาก็แม่อธิบายให้ฟังคือว่า
คือหมายความว่านั่นเนาะ ก็ถ้าคิดติดต่อมาหาฉันแต่คือไม่เห็นโทรมาหาฉันเอง
เดี๋ยวแม่จะถามเขาว่าถ้าให้น้องเขาไปไปเช็คดูว่า ชื่อเขาน่ะมีใครเอาชื่อเขาไปขายลอตเตอรี่
ใช่ครับ
เดี๋ยวแม่จะถาม